One, two, three, come on!
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะแล้วก็ พอเริ่มกระเทียมเริ่มหอมนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่บวบที่เรา หั่นชิ้นพอดีคำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ พรทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอเป็นคนไม่กินบวบ คือเคยกินหนึ่งครั้งแล้วมันเหม็นเขียวนะคะ ก็ไม่กินวันนี้ลองทำเองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองชิมว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราทำเองและบวบก็ปลูกเองด้วยนะคะ แม่ส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ เครื่องปรุงวันนี้เราใส่ นำ้มันหอยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็นำ้ตาลทรายลงไปติดๆกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต้องผัดบวบให้เริ่มสุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่ไข่ลงไป นะคะ ผัดแบบนี้ละค่ะ แห้งๆ บางคนบอกเป็นเมนูที่แบบ เคยได้ลอง กินตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยละค่ะ แต่พอเป็นคนหนึ่งที่เคยกินแล้วแล้วมันก็แบบ เหม็นเขียวแล้วก็ ไม่กินไม่กล้ากินอีกเลยนะคะ วันนี้ลองทำเองดูบวบสดแล้วก็ปอกเองคือไม่เหลือ ผิวข้างนอกเลยนะคะ พอบวบเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปแบบนี้ละค่ะ วันนี้เลือกใส่ไข่ สองฟองเลยนะคะ บวบแค่สองลูกเองนะคะ แต่เดี๋ยวนี้บวบลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ขนาดปลูกเองยังออกมาแบบลูกใหญ่ขนาดนี้เลย นะคะ แม่ส่งมาให้จากต่างจังหวัดแล้วก็จัดการเลยนะคะ หวังว่าเขาจะหวานเหมือนที่หลายๆคนบอกนะคะ ลองทำเองดู บางคนบอกว่าที่กินแล้วแบบมันเหม็นเขียวอาจจะเป็นเพราะว่ามันไปโดนเปลือกด้านนอกก็ได้ ก็เลยแบบปอกเองแบบเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ ไม่เหลือเปลือกไว้เลย นะคะ ผัดจนแห้งจนแบบไข่ไก่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ จนแห้งจนสุกเลยนะคะ แล้วถึงจะ ได้ที่สังเกตว่าบวบเขาสุกแล้ว นะคะ เพราะว่าบวบไม่สุกก็น่าจะเหม็นเขียวได้เหมือนกัน ไม่รู้เป็นเพราะจุดไหนละค่ะที่เคยกินนะคะ แต่วันนี้เราทำเอง ทำครั้งแรกแล้วก็ จะลองชิมฝีมือตัวเองครั้งแรกนะคะ จะได้บอกคนอื่นได้ว่าจริงแล้วเรากินบวบได้ไหมนะคะ ที่รู้มาตลอดคือไม่กล้ากินไม่กล้าซื้อ กินเลยนะคะ เอาละค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าไข่เริ่มแห้งแบบนี้แล้วอะค่ะ น่าจะใกล้ได้ที่แล้วแหละนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่แบบ ไม่เยอะไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้หลายคนบอกเป็นเมนูง่าย บางคนบอกเป็นเมนูที่ ไม่อยากจะกินเลย เพราะว่ากินมาเยอะ กินตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนจบกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แอบชิมนิดนึงก่อนนะคะว่ารสชาติเขาจะได้ไหมนะคะ ถ้าได้แล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัวนะคะ